พูดไม่ชัด เสียงพูดฟังได้ไม่ถนัดอาจเป็นโรคนี้ได้นะคะ หลายคนถามพี่ปลาพี่ปลาอยู่ดีๆพูดไม่ชัดนะคะมีอาการผิดปกติในการพูดหนูจะเป็นโรคอะไรไหมคะเนี่ยพี่ปลามีคำตอบให้นะคะมาฟังกันเลยค่ะอาการพูดไม่ชัดพูดช้าพูดไม่ออกอาจจะเป็นสัญญาณปัญหาที่เราต้องรีบรักษานะคะ เพราะนี่คือหนึ่งในอาการของโรคหลอดเลือดสมองค่ะ หากตัวเราหรือผู้ใหญ่นะคะมีอาการที่ผิดปกติอุ้ยอยู่ดีๆพี่ปลาพูดช้าค่ะพูดไม่ชัดหรือพูดไม่ออกขึ้นมาอย่าชะล่าใจนะคะเพราะโรคหลอดเลือดสมองนั้นผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ อาการพูดไม่ชัดพูดช้าพูดไม่ออกพี่ปลาบอกเลยเป็นอาการหนึ่งของโรคหลอดเลือดสมองค่ะ อาการแบบนี้เรียกว่าผู้ป่วยมีความบกพร่องทางการสื่อความ ซึ่งเกิดจากสมองส่วนที่ควบคุมการพูดการใช้ภาษา เขาสูญเสียหน้าที่ไปค่ะ ซึ่งเกิดได้จากสองสาเหตุคือเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกทำให้สมองขาดเลือดและส่งผลให้เซลล์สมองตายหรือจากสาเหตุอื่นๆเช่นการได้รับอุบัติเหตุจากศีรษะ เนื้องอกในสมองการติดเชื้อในสมองเป็นต้น เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราพบใครวิหรือตัวเราเองอยู่ดีๆนะคะพูดช้า พี่ปลาเป็นอะไรไม่รู้ว่าพูดไม่ชัดพูดไม่ออกเราต้องระมัดระวังตัวเราเองนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาที่เราไม่คาดคิดได้เลยค่ะ คราวนี้มาดูเลยนะคะ สี่อาการที่เราจะสังเกตได้ชัดว่าอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองคือ ข้อที่หนึ่ง มีปัญหาด้านการพูดค่ะ แต่ฟังอาจเข้าใจ เกิดจากรอยโรคบริเวณโบรคาผู้ป่วยจะพูดไม่ชัด พูดผิดไวยากรณ์เขาจะนึกคำศัพท์นานมากเลย มักใช้คำง่ายๆหากอาการรุนแรงจะพูดไม่ได้ แต่เขียนบอกได้ทำตามสั่งได้เช่นบอกให้ยกมือผู้ป่วยก็สามารถยกมือได้เพราะอะไรล่ะคะเพราะฟังรู้เรื่องค่ะเห็นไหมคะ ข้อที่สองฟังและอ่านไม่เข้าใจเลยค่ะแต่พูดคล่อง เกิดจากรอยโรคที่บริเวณเบอร์นิเกค่ะ หรือตอบโต้ไม่ตรงเรื่องที่พูด อาจจะถามอย่างตอบอีกอย่างก็ได้นะคะนั่นเพราะผู้ป่วยไม่เข้าใจคำพูดของตัวเอง การอ่านการเขียนตกหล่น ถ้าเป็นมากจะเขียนหรืออ่านไม่ได้เลยนะคะอันนี้สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่สาม นึกคำศัพท์ไม่ออกแต่ฟังเข้าใจ พูดได้ถูกหลักไวยากรณ์ แต่มักใช้คำพูดอ้อมค้อมเนื่องจากนึกคำศัพท์ไม่ออกเช่นสิ่งที่ใช้เขียนแทนที่จะพูดว่าปากกาทำให้พูดเป็นไงคะช้าลงไปอีกอันนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่สี่ มีปัญหาทั้งด้านการพูดสื่อสารและการรับรู้ภาษา ผู้ป่วยจะฟังไม่เข้าใจ พูดไม่ได้ แสดงออกไม่ได้ ทำตามคำบอกไม่ได้ เพราะไม่เข้าใจนะคะ ผู้ป่วยจะไม่ค่อยมีสมาธิกระวนกระวาย เนื่องจากการสื่อสารกับใครไม่ได้ เกิดความผิดปกตินะคะ บริเวณสมองค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการสังเกตค่ะ ไม่ว่าเราจะสังเกตตัวเอง ไม่ว่าเราจะสังเกตญาติหรือคนไข้หรือผู้สูงอายุในบ้าน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าภาวะหลอดหลอดเลือดสมองแล้วเราต้องรีบรับการตรวจการรักษาโดยเร็วที่สุด การพูดคือสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่ปลาบอกเลยนะคะ ทำไมเช้าๆถึงบอกให้เราสังเกตเป็นไงคะตัวเอง ที่หน้ากระจกลองพูดดู มุมปากเบี้ยวไหม พูดชัดไหม พูดช้าไหม อันนี้คือปัญหาของเรื่องสมองนะคะ ถึงตอนนี้ขอให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แค่พูดช้า พูดไม่ชัด มันมีปัญหาที่หลอดเลือดสมองด้วยค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้านอกจากอาการพูดผิดปกติ พูดไม่ชัด พูดช้า พูดไม่ออก แล้วยังมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น อาการปากเบี้ยว มุมปากตก แขนขาชาและอ่อนแรงครึ่งซี่ เวียนศีรษะ อาเจียน มีปัญหาของการมองเห็น นับเป็นสัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมอง ญาติควรรีบพาไปพบแพทย์อย่างเร่งด่วน เพื่อการรักษาที่ทันท่วงที รักษาอย่างไรล่ะคะพี่ปลา ถ้าเรามีอาการพูดไม่ชัด พูดช้า แล้วก็พูดไม่ออก บอกเลยนะคะ เมื่อตรวจพบสาเหตุของโรคแล้ว การรักษาก็จะเป็นไปตามอาการต่างๆที่ตรวจพบค่ะ แพทย์จะให้การรักษาที่ดีที่สุดกับเรา ตามสาเหตุที่เกิดคือ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน ขึ้นอยู่กับระยะเวลาเป็นสำคัญนะคะ แพทย์ก็จะเริ่มพิจารณาการให้ยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำ หากผู้ป่วยไม่มีข้อห้ามของการให้ยา รวมทั้งการควบคุมความดันโลหิต ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ สอง ถ้าเกิดจากเลือดออกในสมอง ถ้าหากก้อนเลือดที่คั่งในสมองมีขนาดเล็ก และอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต แพทย์ก็จะรักษาแบบประคับประคองและสังเกตอาการ ถ้าหากก้อนเลือดขนาดใหญ่มากอาจพิจารณาผ่าตัดค่ะ แต่ถ้าเกิดจากสาเหตุอื่นๆ เช่น หากพบเนื้องอกในสมอง จะใช้วิธีผ่าตัดเนื้องอกออก หากพบว่ามีการติดเชื้อในสมอง แพทย์เขาก็จะให้ยารักษาเชื้อให้หายไปนะคะ และที่สำคัญก็คือมาฝึกพูดกันใหม่ค่ะ อุ้ยพี่ปลาสำคัญไหมคะเรื่องการฝึกพูดสำคัญค่ะ ถ้ามีความผิดปกติของสมองในเรื่องของการฝึกพูดนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือต้องมาฝึกพูดกันใหม่ค่ะ การให้กำลังใจผู้ป่วยแล้วก็ระยะเวลานะคะในการรักษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เมื่อแพทย์รักษาที่สาเหตุของโรคแล้วนะคะ พี่ปลาจะบอกว่า และดูแลให้ผู้ป่วยพ้นจากระยะวิกฤต สิ่งหนึ่งที่ผู้ป่วยจะได้รับก็คือการบำบัดการพูด และการสื่อภาษาโดยทันที ซึ่งจะทำให้เป็นไงคะ ผู้ป่วยมีโอกาสพัฒนาทางการพูดและก็ภาษา ได้ดีกว่าผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการบำบัด หรือเริ่มการฝึกการบำบัดช้า และการฝึกการบำบัดควรจะต้องฝึกภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ ในด้านการแก้ไขการพูดนะคะ เพื่อให้มีทักษะทางภาษาที่ถูกต้อง โดยประเมินตามความบกพร่องของผู้ป่วยในแต่ละราย พร้อมทั้งนะคะ แนะนำญาติให้ดูให้รู้วิธีการดูแลผู้ป่วยอย่างถูกต้อง ให้ผู้ป่วยฟื้นตัวโดยเร็ว นี่คือสิ่งที่ญาติต้องทำนะคะ และก็บอกได้เลยว่าผู้ดูแลนี่มีความสำคัญกับผู้ป่วยมากๆ การที่เราจะให้ผู้ป่วยนี่หายหรืออะไรนะคะ คนที่ดูแล หรือแม้แต่กำลังใจของตัวผู้ป่วยเองนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าโรคต่างๆ เมื่อเรารักษาแล้วการดีขึ้นแม้จะไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ทำให้ดีขึ้นมากมายเลยนะคะ พี่ปลาขอเน้นและย้ำนะคะ การที่ผู้ป่วยจะฟื้นตัวเร็วหรือไม่นั้น ญาติมีส่วนสำคัญ โดยหากญาติไม่เข้าใจในการดูแลที่ถูกต้อง นอกจากจะไม่ช่วยเสริมให้ผู้ป่วยหายแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ ญาติอาจจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการแย่ลงไปอีก สิ่งนี้เราจะต้องเข้าใจกันจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ป่วยที่มีปัญหาแล้วต้องมาฝึกในเรื่องหลอดเลือดสมองแล้วมีปัญหาแล้วต้องมาฝึกในเรื่องการพูดนะคะ ญาติจะต้องเข้าใจมากๆค่ะ นอกจากนี้ต้องใช้ระยะเวลา สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาบอกเลยนะคะสำหรับผู้ดูแลหรือญาติเราก็เข้าใจว่าบางครั้งมีการเหนื่อย บางครั้งก็อ่อนล้านะคะ สิ่งที่สำคัญก็ต้องมีการพักบ้าง พี่ปลาเป็นกำลังใจให้นะคะ ถึงตอนนี้อยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังต่อเลยค่ะ เมื่อคนไข้หรือผู้ที่มีปัญหาในเรื่องหลอดเลือดสมองแล้วต้องมาฝึกพูด เราต้องทำอย่างไรกันค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ควรพยายามเข้าใจผู้ป่วยค่ะ ต้องไม่แสดงความรำคาญ ความกังวล โกรธต่อหน้าผู้ป่วย เพราะอะไรล่ะคะ โอ้โห ผู้ป่วยเองก็รู้สึกแย่เลยนะคะ เท่ากับเราไปเพิ่มความกังวล ความเครียด ความท้อแท้ให้กับผู้ป่วยเข้าไปอีกค่ะ เขาก็จะยิ่งหายช้าลงนะคะ ข้อที่สอง เมื่อผู้ป่วยใช้เวลานึกคำพูด ควรรอให้ผู้ป่วยพูด ไม่ต้องช่วยพูดค่ะ ไม่ต้องช่วยนึก และควรแสดงความสนใจในสิ่งที่ผู้ป่วยพูด บางรายพูดไม่ชัดเจน ญาติต้องพยายามเดาบ้างนะคะ อย่าให้ผู้ป่วยอธิบายจนเกินไป จะทำให้ไม่อยากพูด เพราะพูดแล้วคนอื่นก็ฟังไม่เข้าใจค่ะ ข้อที่สาม เมื่อผู้ป่วยมีปัญหาฟังไม่เข้าใจ ญาติควรพูดช้าๆ ใช้คำง่ายๆค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้กำลังใจทั้งญาติทั้งผู้ดูแลทั้งทุกคนนะคะ เราต้องต่อสู้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอน ถึงตอนนี้แล้วแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ